สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam นะคะ วันนี้โปเพิ่งกลับมาจากงานประกวด Miss Maxim สองพันสิบสาม นะคะ วันนี้เอ่อมีเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่หลายคนทักมากเลยว่า เอ๊ะ เธอไปทำอะไร ทำไมหน้าเธอเปลี่ยนไป เอ๊ะ เธอไปเอ่อไปถอยจมูกอันใหม่หรือเปล่า จะบอกว่าเปล่านะคะ ไม่ได้ทำใหม่ อันเดิมนะคะ เพิ่มเติมนิดหน่อย เออ เพิ่มเติมนิดหน่อยนี่เพิ่มเติมอะไรนะคะ ก็คือโป เอ่อมีปัญหาตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่ทำจมูกมาแล้วซิลิโคนมันไม่เกาะ กับเนื้อจมูกอะนะคะ แล้วตอนนี้แก้ไขด้วยวิธีการ ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปตรงนี้ค่ะ อันนี้คือทรงจมูก นะคะ ฉีดฟิลเลอร์เข้าไปตรงนี้แล้วก็ อันนี้เอ่อเป็นเสา ตรงนี้นะคะ เติมเสาตรงนี้นะคะ แล้วก็มีปกติก็คือโบท็อก นั่นเอง แต่ตอนนี้เอ่อคุณหมอ ล่าสุดประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วคุณหมอฉีดฟิลเลอร์ เข้าตรงร่องแก้มให้แล้วรู้สึกว่าไม่ชอบเพราะว่า มันยิ้มไม่ได้อ่ะ ก็เลยจะไปสลายอีกประมาณวันสองวันนี้ก็จะไปสลายแล้วนะคะ เอ่อหลายๆคนถามว่าทำที่ไหนอะไรอย่างนี้สนใจก็หลังไมค์นะคะ เป็นที่ที่ถ้าใครเห็นจะจะเห็นอยู่ใน อินสตาแกรมโปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็หลังไมค์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าแอบกระซิบว่าถ้าไปในนามโปเนี่ยมีราคาลดให้อีกต่างหากนะคะ ลดให้เยอะเหมือนกันนะคะ เอ่อ ก็สนใจก็ติดต่อมาทางโปก็ได้เนาะ อยากจะได้สวยๆนะคะ มันเป็นการที่ เอ่อเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ เอ่อทำอะไรแล้วถ้ามันดูดี หรือว่าเรามีความสุขที่จะทำเราก็ทำไปเถอะค่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ เพราะถ้าหยุดสวยกระเทยจะสวยกว่า นะคะ